ซื้อทอง
ซื้อทองเหมือนกัน
แต่เรารวยมากเลยนะ
ก็ซื้อทั้งสองอย่างเลย
อ๋อซื้อทอง
แม่บอกว่าทองมันราคาขึ้นซื้อมาเก็งกำไร
วันนั้น
พี่เลือกกระเป๋าแบรนด์เนมยิ่งเก่ายิ่งดี
เรารวยแบบรวยมากเราจะซื้อแบรนด์เนมมาเก็บไว้หรือเราจะซื้อทองมาเก็บไว้
ซื้อทอง
ซื้อทองเหมือนกัน
ทองมันขึ้นเยอะกว่า
มันคงสภาพอะค่ะไม่ว่าจะเป็นยังไงมันก็คือทอง
แต่เรารวยมากเลยนะ
ก็ซื้อทั้งสองอย่างเลย
อ๋อซื้อทองโอ้โหรวยมาก
ทองค่ะ
ทองเหมือนกันค่ะถ้าเอาตามจากที่แม่บอกว่าทองมันราคาขึ้น ถ้าซื้อเก็บไว้ในอนาคตน่าจะซื้อมาเก็งกำไร
วันนั้นส่วนเราก็คิดว่าทอง target มันได้เยอะกว่าด้วยค่ะ เป็น invest ระยะยาวได้
เลือกซื้อทองค่ะ เหมือนกันค่ะ
อ้าวแล้วเมื่อกี้บอกชอบกระเป๋าทำไมเลือกซื้อทอง
คือเหมือนกระเป๋ามันเก็บไปมันก็ราคาขึ้นก็จริง แต่ว่ามันก็แบบมันก็เสื่อมตามระยะเวลาด้วย
ทองมันลงทุนได้มากกว่า
ใช่มันเก็บไว้ได้นาน
กว่า
เป็นเอกฉันท์ว่าเราสองคนเลือกซื้อ
ทองค่ะ
พี่เลือกกระเป๋าแบรนด์เนมคือมันเหมือนการลงทุนชนิดหนึ่งที่แบบว่ายิ่งเก่ายิ่งดี ยิ่งรุ่นไหนที่เขาเลิกผลิตแล้วเนี่ยราคามัน up ขึ้นไปเรื่อยๆมันดีกว่าการลงทุนซื้อทอง
ถ้ามีเงินเยอะจะลงแบรนด์เนมค่ะเพราะรู้สึกว่าคนอาจจะมองว่าแบบว่าอุ้ยทองอ่ะราคาขึ้นราคาดี แต่ว่าแบรนด์เนมก็ขึ้นเหมือนกันค่ะ ไม่มีตกด้วย บางรุ่นที่แบบว่าดีมากๆก็คือแบบขึ้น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 ก็เลยคิดว่าน่าจะลงทุนแบรนด์เนมดีกว่า ถ้าเงินเยอะ